เวลามาเชียงใหม่แล้ว นอกจากขึ้นดอย ต้องไปคาเฟ่ครับ ถ้าไม่ไปคาเฟ่เนี่ย เหมือนอะไรมันขาดหายไป ทริปมันจะไม่สมบูรณ์ครับ คุณครับที่นี่บรรยากาศแม่งโคตรดีเลยอะ ใหญ่มาก แล้วก็ คือแบบจัดสวนได้แบบใหญ่โตมาก สวยมากคุณ แต่ว่า คนเยอะเวอร์เวอร์ Move on ครับ ไปร้านต่อไปดีกว่า นั่งตรงไหนได้ ข้างในได้ไหม นั่งไหนนั่งนี่เหรอ มีอะไรกินบ้าง พี่ครับ ร้านชื่ออะไรผมอ่านไม่ออก Especial ครับ ตอนนี้อยู่ร้าน Especial ครับผม ร้านนี้นะฮะตกแต่งโคตรสวยเลยคุณ เป็นร้านที่แบบว่าไม่ได้ใหญ่โตมากนะ แต่ว่ามันมีมุมถ่ายรูปที่แบบ ต้องมา นี่ข้างหลังมีสวนสวยด้วย ในร้านเล็กๆนะ แต่ข้างหลังนี่ ซ่อนธรรมชาติเอาไว้ด้วยครับ แต่อากาศเชียงใหม่ตอนนี้นะฮะ ก็สมควรนั่งในห้องแอร์ดีกว่าข้างนอกนะครับ โหคุณ ผมจะบอกว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันบอก รุนแรงมากๆอ่ะ แค่แบบว่า หนึ่งไฟแดงข้างหน้ามองอะไรไม่เห็นเลย มืด เป็นไง บอกความรู้สึก ชอบ อืม แบบ คือมีความเป็นธรรมชาติมาก ทำ รสชาติคือแบบ เป็นน้ำผึ้ง เป็นเลมอน แบบ dark dark เลยแบบ เฮ้ย รสชาติ อันนี้คืออะไร
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว
เมค่ะ
อุ้ย
ผักยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้หนึ่งใบค่ะ
อันหนึ่งใบสองใบอะ เต็มที่
เต็มปากนะคะ
มากินที่นี่ อ่ะยัดยัดยัดโอ้ย ยัดเข้าด้วย คุณ ที่ชั้นสามรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบทำให้ ผมโคตรตื่นตาตื่นใจนะ เจ้า สวยอะ กองหลุย คุณพระ ตั้งแต่สมัยแบบสมัยไหนเนี่ย เฮ้ย เขาห้ามจับ กอยักษ์ เฮ้ย ประมาณว่าพิพิธภัณฑ์ กล้องลุย คุณ ที่นี่มีความไม่เป็นธรรมดา ซ่อนอยู่ในความธรรมดา เฮ้ย เจ๋งว่ะ และนี่คือข้าวผัดหน้าเนื้อวากิว เฮ้ย เธอ แล้วก็อันนี้คืออะไร คือแจ่วนั่นเอง เอาแจ่วราดวากิว มีเดียม และข้าวผัด เฮ้ย เจ๋งว่ะ อืม เนื้อนุ่ม น้ำจิ้มโคตรแซ่บ อร่อยอ่ะ นิ่มมาก อืม อันยองไม่อันยองสิ ตอนนี้อยู่หน้าร้านทาเมครับผม ร้านที่สามที่จะพามาในวันนี้นะ ร้านอยู่ชั้นสองนะครับ เป็นร้านที่ เฮ้ย มีมุมถ่ายรูปเยอะอีกร้านหนึ่งเลย เฮ้ย เนเจอร์ อันนี้ชาอะไรครับ
เป็นชาชานมเนปาล
ชานมเนปาล โอเค เอาเนี่ยแหละ
ได้ค่ะ
เอาร้อนครับ
ได้ค่ะ
มีอะไรของกินอันไหน signature แนะนำอีก ขนมมีไหม
จะจะเป็นพวกวาฟเฟิลเนย
วาฟเฟิลไม่ชอบกินเลย ใครที่เป็นสายชานะครับ ยิ่งด้วยเฉพาะแบบ ชาอินเดียเขาเรียกอะไรนะ จำไม่ได้แล้วลืม มี masala tea นะฮะ เป็นชาแบบอินเดียนะฮะ เป็นชาแบบที่แบบ มีเครื่องเทศนะฮะ จะมีกลิ่นหอมของนมของชาของเครื่องเทศแบบ กรุ่นแบบ อื้อฮือ ได้อารมณ์เลย แล้วก็ความที่แบบแต่งร้านในแบบ อินเดียอินเดีย เฮ้ย ร้านนี้เลิศใช้ได้เลย อืม อื้อฮือ ความกรอบระดับสิบ อร่อย เรียกไปไม่รู้ลืม <laughs>
ถุงทองอะไร
ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้าน Hang and Craft <laughs> ฉันรู้ภาษาฉันไม่ค่อยดี แต่ว่าเชื่อพูด อ่า
ตามนั้นค่ะ
เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ในนิมมานซอย ซอยไหนวะ ไม่รู้ ซอยอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ ไป search หากันเอาเอง เขาแต่งร้านได้แบบ ซอยเก้าเหรอ ซอยเก้า แต่งร้านได้แบบ เฮ้ย มีความเป็น homey มีความเป็น antique แล้วแบบมีอะไรที่มันแบบเก๋ๆ มีมุมถ่ายรูป เยอะมาก คุณ ชอบอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปสั่งเครื่องดื่มกับเค้กกินกันดีกว่าครับ โอ้ มีอะไรอีก เยอะเลย นี่คือชาเขียวมัทฉะ จากร้าน Hang and Craft อืม อันนี้มีความเป็นชาเขียว ผ่าน มุมทางด้าน มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะฮะ มุมถ่ายรูปเนี่ย ทางนี้เป็นมุมร้านทางด้าน ขวามือนะครับ คือร้านนี้ทำเครื่องหนังด้วยนะฮะทำกระเป๋าครับ ทำเข็มขัดทำกุญแจทำอะไรที่เป็นเครื่องหนังอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็จะโชว์ ผลิตภัณฑ์ของเขาในรูปแบบสไตล์ที่เรียกว่าโคตรเท่อะ เมื่อมันผสมผสานกับร้านกาแฟ มีความลงตัว ละมุน อืมอืมเค้กอร่อย ลองดู นุ่ม นุ่มมาก อะไร white choc นะ
Black dark dark white choc
Dark white choc อืม อันนี้รส คิดถึงเชียงใหม่ต้องมาคาเฟ่เชียงใหม่ ครับ ทุกคนนะฮะ จำไว้นะครับว่าคาเฟ่ส่วนใหญ่ในเชียงใหม่เนี่ยปิดห้าโมงเย็นนะครับ อย่ามาในเวลาห้าโมงเย็นนะฮะ ไม่งั้นจะเจอแบบผม โอเคครับทุกคน จบ คลิป อะไรวะ อะไรนะ จะพูดสิ
เตียวกินมันตึงวัน อันหยังวะ
เออ ไป แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าครับ จะไปไหน เดี๋ยวไปเจอกัน บ๊ายบาย